อแสดงความยินดีกับเฟรชชี่คนใหม่ล่าสุดตอนนี้
ยังไง
น้องฟอสของเราค่ะเฟรชชี่ตอนนี้ปีหนึ่งใช่ไหมคะที่ไหนอะไรยังไงบ้างคะบอกหน่อยค่ะ
ใช่ครับผม อ่าเอาอยู่จุฬาครับ เป็นคณะนิติศาสตร์ครับ
ว้าวจุฬาคณะนิติศาสตร์
ครับ
ตอนนี้เปิดเทอมหรือยังคะหรือว่ายังไงเอ่ยในช่วงนี้
ยังครับเปิดเปิดเดือนแปดครับเดือนสิงหาคมใช่ครับ
เปิดเดือนแปด อ๋อ โอเค ตื่นเต้นไหม ตื่นเต้นไหมคะ จะเป็นเฟรชชี่แล้ว
ครับตื่นเต้นมากครับ ที่จะได้เป็นรุ่นน้องเจมีไนน์
อ้า
รู้แล้ว เดี๋ยวพี่รับน้องเอง
โอ้โหไหนรับน้องยังไงรับน้องยังไง
ไปไปวิ่งหาแฟนคลับสักคนหนึ่งขึ้นมาสิ
โอ้โห
แล้วมีการเตรียมตัวกับการเป็นนักศึกษาใหม่ยังไงบ้างไหมคะ
ครับไม่มีครับเราเล่น
รู้สึกยังไงเตรียมตัวยังไง
ก็ ก็เตรียมตัวก่อนหน้านี้ครับก่อนหน้านี้ก็อ่านหนังสือแล้วก็เรียนพิเศษเพื่อจะเข้าให้เข้ามหาลัยให้ได้อะไรอย่างเงี้ยครับพอเข้าได้แล้วก็โล่งครับ
โล่ง
ใช่
สมองโล่ง
สมองโล่ง
โล่งอกโล่งเออ
โล่งอกโล่งใจใช่
โล่งอกโล่งใจนะคะ ถามน้องเจมีไนน์นิดนึง
ครับ
มีการให้คำปรึกษานะคะกับเฟรชชี่คนใหม่ล่าสุดไหมว่าจะต้องมีการเตรียมตัวที่จะเป็นนักศึกษาใหม่ยังไงบ้างนึกย้อนกลับไป ตอนที่เรากำลังจะเป็นเฟรชชี่ปีหนึ่งเรามีการเตรียมตัวยังไงบ้าง ต้อนรับน้องใหม่บอกบอกน้องหน่อยค่ะ
โอ้โห
เตรียมตัวยังไงบ้างเอ่ย
ไหนไหนพี่บอกน้องหน่อยสิแล้ว
มาแนะนำแนะนำตอนเข้าเข้ามหาลัยใช่ไหม
อ่าครับ
เอ่อหาเพื่อนมาเยอะๆ
อ่า
เพื่อนเนี่ยจะช่วยคุณได้ในวันที่คุณไม่ไป ในวันที่คุณไม่ไปมหาลัย
อ่าได้
อย่างอย่างเช่นอ่ะถ้าเราทำงานเนี้ย เพื่อนจะคอยตามงานให้เราได้อ่านี่แหละข้อแนะนำที่ดีที่สุดเพราะผมก็ไม่ค่อยได้เข้าไปเหมือนกัน
อ๋อ
อ๋อคำแนะนำคือมีเพื่อนเยอะๆ
ครับ
ครับ
เพื่อนจะสามารถช่วยเราได้
ถูกต้องครับ
วันไหนเราไม่ได้ไปเพื่อนก็เช็คชื่อให้เราได้อย่างนี้ป่ะคะ
เอ้ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยไม่ดีนะอ๋อไม่ดีใช่ไหม
ไม่ดีนะอันนี้ไม่ดีนะ
ขอพลาดหน่อย
โอเค